โอเค ค่ะ เยี่ยมค่ะหนึ่ง
อร่อย วิตามินซี
ทานง่ายไหมคะ
ง่าย
อร่อย ผลไม้ 21 ชนิดค่ะ ในขวด
เหรอ
ค่ะ ซิสเตอร์ค่ะ
ดื่มเหรอ
ค่ะ รสชาติดีไหมคะ จิบจิบได้นะคะ
มีการ
เป็นไงคะ กินยากไหม แน่ ใต้ลิ้นเลย
อยากกินหลามไม่ต้องกินตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำ
เพราะเราใส่ข้อมูลไปในนั้นจะได้
เขาจะได้นอน
โอเค
ก่อนยังไม่ต้องกลืนให้มันละลายในปาก
พี่นโบเขาจะ
โอเค เทใต้ลิ้น
ใต้ลิ้นเลยนะเดี๋ยว
แล้วก็เอาลิ้นลงมาปิดไว้
จะอร่อย
เดี๋ยวมันละลายเอง
เดี๋ยวมันละลายในปาก
แล้วค่อยกลืน
อร่อยไหม เหมือนซูกัส
นั่นแหละ
โอเค
ที่เราอดต้องมีร่างกายแบบนี้ ไม่ ถ้ายามันดีจริงเราหายไปแล้ว